อ๋ออ่าน้องคะตรงนี้เป็นอุทยานหาดทับแขกค่ะ ส่วนที่ว่าน้องจะขึ้นนี้คือเขาหงอนนาค
เอ่อ อุทยานอุทยานแห่งชาติไหมมันมันใช่อุทยานแห่งชาติไหมครับ
น้องคะเดี๋ยวฟังก่อนเนาะ
อ๋อได้ได้ครับ
มันอ่าหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีนั้นเป็นคือสำนักงานใหญ่ค่ะน้องแต่ว่าที่นี่เป็นหน่วยย่อยค่ะพีพีสี่มันมีทั้งหมดเจ็ดพีพีที่นี่พีพีสี่
อ๋อ หน่วยย่อย อืม ครับอืม
ค่ะ ก็ของนพรัตน์ธาราแหละน้องคือว่าหน่วยย่อยนั้น
อ๋อ อ๋อนี่เป็นหน่วยย่อยใช่ไหมครับ
ย่อยเล็กๆมีทั้งหมดเจ็ดนะคะนะอยู่ในเกาะนั้นห้า
อ๋อครับ
แต่อยู่บนบกนี่มีสุสานหอยสุสานหอยน้องรู้ใช่ไหมฟอสซิลวัน
ครับครับ อ๋อ
อันนั้น พี พี สองที่นี่ พี พี สี่
อืม
แล้วนอกนั้นก็ส่วนที่เหลือก็เป็นในเกาะกอดะเลแวกอะไรอย่างนั้นล่ะค่ะน้อง
โอ อ๋อได้ได้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เราจะกำลังจะเดินขึ้นเขาหงอนนาคและระยะทาง สามจุดเจ็ด กิโล ครับ ก็ ตรงปากทางก็จะมีหน่วยของเจ้าหน้าที่ คอยดูแลอยู่นะครับ อันนี้แล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยๆทางค่อนข้างชัดเจนนะแต่ก็ขรุขระหน่อย เริ่มเดินสี่โมงยี่สิบ นี่ก็จะเป็นเนินช่วงใหญ่ช่วงแรกเลยนะ เดินมาได้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงกว่าๆก็จะถึงเนินส่งญาติแล้วกัน ชันอยู่ ขึ้นจากเนินก็ พอมีทางเรียบบ้าง ไม่ชันมาก พอให้พักเหนื่อย จากเนิน ชันลูกแรกนะขึ้นมาก็จะมีที่พัก พอให้นั่งพักหน่อย นั่งพักดื่มน้ำ หายเหนื่อยแล้วเดินต่อ ขึ้นเนินชัน เนินที่สองนะก็จะมาโผล่ตรงสันเขาด้านล่างนะ ช่วงนี้ก็ เดินเลียบสันเขา ไปเรื่อยๆก่อน อีกหนึ่งกิโลครึ่ง จะได้วิว ด้านข้างไม่เปิด ระหว่างทางก็พอเห็นวิวบ้างนะ ถึงเปิดไม่หมดแต่ก็สวยดี ตอนเช้าน่าจะพอมีหมอก เดินขึ้นมาประมาณ สองโลเจ็ดนะก็จะมีทางแยก ไปน้ำตก แล้วก็ขึ้นวิวพอยต์ น้ำตกคงช่วงนี้คงไม่มีอะไรหน้าแล้ง เราไปแคมป์ของเราดีกว่า อีกประมาณหนึ่งกิโล ช่วงสุดท้ายนี่ก็ เดินเลียบสันเขา ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ โอ้ขยะเต็มเลย
ไม่ยอมเอาลงนะ
โอ้
พามาได้
ไม่ไหว เดี๋ยวเราต้องขึ้นอีกมั้งนี่ผมว่า
ฮะ
เราต้องขึ้นอีกใช่ไหมครับ
ขึ้นไปไหนครับ
ยอดมัน
นิดเดียวแค่นี้
อ๋อใช่ไหมผมเห็นมัน เหมือนมียอดอยู่
นี่ น้ำมัน
เดินขึ้นมาประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับเราก็มาถึงบริเวณลานหินนะครับอีกไม่ไกลนะแคมป์อยู่ข้างบนนี่ ตรงนี้ก็พอมีวิวครับสวย พระอาทิตย์กำลังจะตก วิวตอนเช้าน่าจะสวย จากลานหินก็เดินขึ้นอีกช่วงสุดท้าย ก็จะถึง จุดแคมป์อะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ หกโมงนะเราก็ขึ้นมา
I already
ถึงยอดสูงสุดเขาหงอนนาคนะ
isn't it smart?
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
How should
นี่ก็จะเป็นวิว นะ
what about what about uh doesn't doesn't we don't we can add
Yeah.
that that we add you or uh, some of us or something on Facebook or I don't know.
อันนี้มันหาดอะไรหรือเปล่า
I, I, I cannot ask.
ตกข้าง หน้าเนี่ยครับ
<laughs> I don't know the words for that.
อันนี้ หาด อันนี้นพรัตน์ธารา แล้วนู่นไปหาดอ่าวนางนพรัตน์
อ๋อตรงนู้นนะฮะ
ใช่
อืม